สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรัก แฟนเพลง สวัสดีมวลมหาประชาชนค่ะ เหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน เดินสิบห้ากิโล ใช้เวลาทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งปวงหกชั่วโมง ถึงหน้าประตูหกชั่วโมงลบหนึ่งชั่วโมงก็นั่งกินข้าวไปห้าชั่วโมงเต็มๆเดินซอยกันแบบโอ้โห วันนี้คนเยอะมากค่ะคนมารอพบลุงกำนันคนมารอทักทาย มารอให้สัจจะวาจา มารอส่งยิ้มส่งใจ มารอให้ขวัญให้กำลังใจสารพัดเลยค่ะ คนมารอเราตั้งแต่ที่บริเวณ อ่อนนุช จากอ่อนนุชไปเอกมัยเอกมัยเพชรบุรีตัดใหม่ไปทองหล่อสุขุมวิททั้งเส้นเลยเลี้ยวซ้ายเข้าราชดำริเจอนักไข่สมชายแก้วทองกับคุณกนกรัฐวงศ์สกุลที่หน้าร้านนักไข่ตรงนี้ค่ะนักไข่ออกมารับลุงกำนันหอมแก้มกันฟอดฟอดเลยเสร็จแล้วเราก็กัดสวนลุมพินีสิบห้ากิโลวันนี้ เดินกันให้แบบเดินแก้บนมาเลยเหมือนแก้บนเนาะเหมือนไปทำอะไรใครไว้ที่ไหนอะแล้วแก้บนไว้แล้วมาเดินกันจังเลยเดินติดต่อกันมาสี่วันแล้วค่ะเราเรามารณรงค์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ออกมาในวันเสาร์นี้ออกมาทำอะไรวันเสาร์ออกมาไล่ยิ่งลักษณ์ล้มทักษิณค่ะ เวลาใครถามว่าออกมาทำอะไรวันเสาร์ให้บอกไปเลยตรงๆสั้นๆง่ายๆล้มยิ่งลักษณ์ไล่ทักษิณค่ะ ไล่ทักษิณล้มยิ่งลักษณ์ค่ะล้มยิ่งลักษณ์ไล่ทักษิณค่ะไล่ทักษิณแล้วล้มยิ่งลักษณ์ค่ะหลังจากนั้นทำอะไรต่อไปตั้งสภาประชาชนสภาปฏิรูปแล้วเริ่มต้นนับหนึ่งปฏิรูปประเทศไทยค่ะ ที่อยู่ในมือนี้มาจากคุณญี่ปุ่นบุญสูงจากร้านรักแผ่นดินจำหน่ายเสื้อร่มกระเป๋าวันนี้นำรายได้จากการจำหน่ายหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาทค่ะและตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนา แปดสิบห้า วันกลุ่มรักแผ่นดินของคุณญี่ปุ่นบุญสูงนำรายได้มามอบให้กปปสแล้ว สามล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ขอบคุณมากนะคะหลังจากรอจุฬาแล้วคิวถัดไป วันนี้เรามีภาพให้ดูนะคะเดี๋ยวรอดูภาพโหลดภาพอยู่มีพี่หลายคนมากมายืนที่บริเวณริมฟุตบาทยืนรอลุงกำนันยื่นให้ตั้งแต่ยี่สิบบาทร้อยบาทพันบาทยื่นให้หลายพันบาทแล้วมีคนยื่นสตางค์ให้พร้อมกับอักษรเบลเป็นจดหมายอักษรเบรลด้วยซึ่งเรากำลังหาคนที่อ่านอักษรเบรลได้เพราะเขาบอกว่ากรุณาอ่านบนเวทีด้วยตอนนี้กำลังหาคนอ่านอักษรเบรลได้เพื่อจะอ่านจดหมายรักจากชายคนนั้นซึ่งใส่แว่นสีดำแล้วยื่นสตางค์เงียบๆให้ลุงกำนัน ยังมีคนยื่นสตังค์เงียบๆซองหนึ่งแสนบาทค่ะ ยื่นสตังค์เงียบๆเลยอีกซองหนึ่งห้าแสนบาทค่ะและที่แยกอโศกมนตรีมายืนเงียบๆเลยยื่นถุงให้ถุงหนึ่งหนึ่งล้านบาทค่ะ ริมถนนรนแคมกันอย่างนี้เลยไม่พูดไม่จาเงียบๆเลยวันนี้การเดินทางของเราสิบห้ากิโลยิ่งใหญ่และไพศาลมากเราเริ่มต้นที่อ่อนนุชมาพระโขนงค่ะนะคะจากพระโขนงเราเข้าอโศกดูภาพกันนะคะและวันนี้แดดร้อนมากกลางแดดนี่มันเมื่อวานนี้ เสื้อตัวเก่าวันนี้ใส่เสื้อสีเขียว นะต้องดูเสื้อสิวันนี้ใส่เสื้อสีเขียวแต่เราก็เยอะมากเลยนะคะวันนี้คนก็ออกมาเต็มอันนี้ภาพเก่าจ้ะเดี๋ยวไปโหลดใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน จะได้ดูภาพวันนี้ค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเจอคนเยอะแยะมากและเราเจอดาราหลายคนออกมายืนรอลุงกำนันด้วยค่ะมาโบกมือแล้วบอกว่ายี่สิบเก้าเจอกันวันนี้มีคนทำป้ายยี่สิบเก้าเจอกันเยอะมากค่ะกลายเป็นคำทักทายของพวกเรายี่สิบเก้าเจอกันยี่สิบเก้าเจอกันค่ะไม่ว่าวันนี้ เราจะได้ตังค์มาเท่าไหร่ก็ตามทีแต่เรื่องเงินไม่สำคัญเท่ากับเราได้ออกมาพบปะเห็นหน้าค่าตากันแตะมือสัมผัสกันใจถึงใจกันแล้วให้สัญญากันว่ายี่สิบเก้าเราเจอกันไล่ยิ่งลักษณ์ขุดรากถอนโคนโค่นระบอบทักษิณค่ะ สำหรับกลุ่มถัดไป สำหรับกลุ่มถัดไปนะคะ วันนี้เรารวบรวมแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผู้ใหญ่สาธิตบอกปองเอ้ยวันเสาร์ขบวนยาวเหยียดเฉียดเมืองใต้กันเลยทีเดียว นับถึงเนื่องขณะนี้แล้ว มีขบวนพาเหรดคนไทยออกมาไล่ยิ่งลักษณ์หกสิบสี่กลุ่มแล้วค่ะ รวมแล้วหกสิบสี่กลุ่มใครอยากจะมาติดต่อมาได้เลยนะคะ และเย็นวันนี้ จะมีคอนเสิร์ตเล็กๆที่โรงเบียร์ฮอลแลนด์มีไหมร้านนี้มีไหม มีป่ะ ต้องมีเนาะเขาเล่ามาว่าอย่างนี้ ปรากฏว่าเป็นคอนเสิร์ตพี่ออฟพงษ์พัฒน์ค่ะ คนเสื้อแดงไปรุมกันหน้าโรงเบียร์ไม่ยอมให้พี่ออฟพงษ์พัฒน์เล่น ร้านเบียร์ร้านนี้จึงต้องยุติมินิคอนเสิร์ตของพี่ออฟค่ะอย่าปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ศิลปินดาราไม่ว่าจะเวทีไหน คุณคิดต่างได้ แต่เราไม่ข่มขู่คุกคามเพราะเราไม่ใช่อันธพาลค่ะ และถ้าเวทีไหนศิลปินดาราไม่ว่าจะของใครก็ตามทีขึ้นเวทีเราไม่ทำอย่างนั้นค่ะเพราะศิลปินดารานักแสดงเขาไปให้ความสุขให้ความบันเทิง แต่ถ้าอยากจะเจอพี่ออฟพงษ์พัฒน์ในเรื่องการเมืองเสื้อแดงมาเจอกันที่ลุมพินีค่ะ อย่าไปทำเก่งทำซ่าที่โรงเบียร์ฮอลแลนด์อยากเจอพี่ออฟพงษ์พัฒน์มาเจอกันที่ลุมพินีค่ะ อย่าซ่าผิดที่ อย่าคิดว่าโรงเบียร์เขากลัวเขาแค่ไม่อยากมีเรื่องค่ะและต่อจากนี้ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้อีกเราได้เห็นดีกันค่ะพวกอันธพาลกุ้ย